ทองย้อย
แข่งแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บอลค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แข่งแล้ว ว่าว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี
พี่บอลค่ะ จ๋า ว่า
ว่าไงนะ
แข่งแล้ว
พระมาหรือยังลูก
สวัสดีค่ะยัง
พระมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะหัวหน้าหัวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่บอลค่ะ
ทองหยอด สวัสดีค่ะก่อนลูก ทองหยอด
แข่งแล้ว
กินข้าวหรือยัง
แข่งแล้ว
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง
แข่งแล้ว
อร่อยไหม อร่อยไหม
แข่งแล้ว
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง อ้าว
แข่งแล้ว สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ ว่า ว่าว่า
อะไรนะ
นะหัวหน้าหัวหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อือหือ ทอง กินข้าวยังลูก
แข่งแล้ว
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง
จ๋า
เจ้าประหลอดน้อย กินข้าว กินข้าวหรือยัง
แข่งแล้ว
อร่อยไหม เงิน อร่อยไหมลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าวว้าว
กินแล้ว กินข้าวหรือยัง
จ๋า
กินข้าวหรือยัง
ยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นิมนต์ค่ะ
พามาหรือยังลูก พามาหรือยัง
เห็นแล้ว
นิมนต์ค่ะ ก่อนเร็ว พระหนึ่ง นิมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิมนต์ค่ะ พระหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังลูก เงิน ว่าไงลูก โอ้โอ เจ้าประหลอดน้อย
สวัสดีค่ะยัง
กินแล้ว
สวัสดีค่ะ
กินข้าวหรือยัง
เห็นแล้ว
นิมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิมนต์ค่ะ อือฮึ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าประหลอดน้อย
สวัสดีค่ะยัง
กินแล้ว กินข้าวยัง โอ้โอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าไงนะ
นะหัวหน้าหัวหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครพูดเพราะจังเลยทองหยอดไหนสวัสดีใหม่ด้วยลูก สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี
ไอ้มนค่ะ
อาม่า พามาหรือยัง ฮะ ทำไมลูก ดู ดูพี่ขุนทองพูดเก่งทุกตัวเลย เงิน กินแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล พามาหรือยังลูก อะไรนะ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นิมนต์ค่ะพระหนึ่ง สวัสดีค่ะ
จ๋า
อาม่าพระมาแล้ว บอกอาม่าก่อนเร็ว
สวัสดีเขายัง
กินแล้ว อาม่าพระมาแล้ว บอกอาม่าก่อนเร็วเรียกอาม่าก่อน อาม่าเรียกอาม่าก่อน อาม่าพระมาแล้ว
เห็นแล้ว
บอกใคร บอกใครอะลูกบอกอาม่าสิ อาม่าพระมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อาม่าพระมาแล้ว อาม่าครับก่อน อาม่าครับ
สวัสดีเขายัง
กินแล้ว อาม่าครับก่อน
จ๋า
อาม่าครับ อาม่าครับลีโอขวดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรจ๊ะ ซื้ออะไรจ๊ะ
อะไรนะ
อะไรนะ ลีโอขวดหนึ่ง
เห็นแล้ว
ครับ พระมาหรือยังลูกไหนดูสิ พระมาหรือยัง พระมาแล้ว ไหนอะ พระมาแล้วทำยังไง นิมนต์ค่ะ
สวัสดีเขายัง
ส วัสดี
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ไปบิ๊กซีกันไป